สวัสดีครับ คนเล่นพระใหม่ อ่าวันนี้ก็จะพามาลุ้นรายการลุ้นนะครับของ เสมาเสือคาบแก้วหลวงปู่ขำเกสาโรนะครับ นี่ก็จะเป็นซีนเดิมๆนะครับ อ่า อ่ามาลุ้นกันครับ ว่าจะได้รายการไหนครับ นี่นะครับซีนแล้วซีนอีกนะครับ แล้วก็จะมีซีนอีกชั้นหนึ่ง นี่นะครับเป็นเหรียญสร้างโบสถ์นะครับเสมาเสือคาบแก้วสร้างโบสถ์หลวงปู่ขำเกสาโรวัดหนองแดงนะครับ จังหวัดมหาสารคาม มาลุ้นกันครับ อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ย โอ้โหยาฟ้าบ นี่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าเป็นการไหนโอ้ยเลขโค้ดสามสามด้วยเลขเบิ้ลด้วย เอส พี ครับโอ้โห เอส พี นะครับเนี่ย โอ้ยเป็นชนวนนะครับ โอ้ยต่อโคดหัวเสือนะครับ เอส พี นะครับเป็นรายการพิเศษนะครับ โอ้โห รายการนี้แอดมินเลือกนะครับแอดมินเลือกนะครับรายการนี้ เลขสามสาม เอส พี ด้วยนะครับ นี่นะครับต่อโค้ดเป็นเนื้อชนวนนะครับชนวนดำเลยนะครับ โอ้โห อ่าท่วมแล้วหนึ่งเหรียญนะครับ